สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องยายมัยมาแล้ว มารายงานการเดินทางมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เราออกจากหน้างานมาแล้วค่ะพี่น้องจากอำเภอโนนคูนสิไปทำการแสดงอยู่บ้านแคนตำบลหยังต่อพ่อใหญ่ตำบลผาดอำเภออำเภอไหน
ว่า รัตนะ
อำเภอรัตนะจังหวัดศรีสะเกษโอ้รัตนะมันขึ้นสุรินทร์ตัวพี่น้องสุรินทร์ค่ะ ว่าไปนำกันมื้อนี้สิเป็นจั่งใดสิมีเหตุการณ์อิหยังบ่น้อพี่น้องเอ้ยทุกอย่างผ่านไปแล้ว ตอนนี้เรามาเส้นสิออกกันทรมแล้วไปเข้าศรีสะเกษออกจากบ้านงานมาแล้ว เดินทางการเดินทางวันนี้ระยะทาง ประมาณร้อยนิดๆพี่น้องร้อยกว่ากิโลนิดๆค่ะพี่น้องมื้อเช้านี้เลิกหกโมงพอดี สอดแจ้งพอดีเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ทีมงาน
อ๋อนี่เด้เห็นทีมงานแล้ว ออกมาสุดท้ายหมู่ก็สิพ้อกันอยู่นี่ล่ะ
ไปไกลแล้ว
กับทีมงานเราก็ท่าอยู่พี่น้องเอ้ยมานำกันสี่บัสแล้วบัดนี้อ๋อคนบักหลายหนึ่งเด้พี่น้องคือพุ่นน่ะทุ่งไร่ทุ่งนาเราสถานการณ์ถนนก็ดีอยู่ค่ะพี่น้องถนนพ่อใหญ่รัฐสุดท้ายหมู่รถแรงได้อยู่สุดท้ายหมู่ <laughs> มื้อคืนนี่เล่นที่ว่าการเด้พี่น้องที่ว่าการอำเภอโนนคูนมื้อนี้ว่าบ้านแคนแต่บ่รู้สิได้เล่นอยู่ตรงจุดใดของบ้านแคนนะคะพี่น้องอยู่บ้านโรงเรียนหรือวัดน่ะนะพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไป จากพ่อใหญ่รัฐไวๆพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆประมาณสองโมงเช้าค่ะพี่น้องตอนนี้
จากปั๊มปตทไปจะมีไลฟ์สดพูดคุยกับพี่น้องครับ จากปตทไปด้วย
เอาจะเขาปตทกันทรมค่ะพี่น้อง แล้วจะจอดปตทกันทรมให้ลูก ซื้อแนวกินแนวยาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เกือบฮอดอำเภอกันทรมแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางต่อไปนะคะ อ่าพี่น้องตอนนี้เรามาฮอดอำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษแล้ว คือเราต้องมีภาระในการจอดให้ลูกลงเซเว่นค่ะพี่น้อง ซื้อแนวกินแนวอยาก น่าจะจอดนำกันเบิดทุกคันอยู่หรอกพี่น้องหรือจั่งใดบุเพราะว่า มันปั๊มอยากน้อยอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่จอดเราก็สิได้จอดคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นมันเป็นปั๊มที่ใกล้ที่สุดนะพี่น้อง โอ้อีกสิบวิเอ้าทันพอดี อีกสิบวิ เจอแล้วปตทกันทรารม เป็นภารกิจต้องจอดทุกเช้าค่ะพี่น้อง โอ้รถหลายแฮงพี่น้องช่วงเทศกาลบ่หรือจั่งใดนี่ รถหลายเป็นพิเศษอยู่นี่ รถเยอะ คือนอนหลับดีแฮงพี่น้องเลย <laughs> หลับ มันตึงเครียดมาหลายพี่น้อง หลับดีคักหลับบ่ได้ฝันเลย เลยบ่ได้ฝันเลขรางวัลที่หนึ่ง โอ้แสดงว่าหมู่เขาบ่เข้าแม่นบ่พ่อใหญ่
โอ้บ่เข้ากับเขาก็หาอยู่
เออเราเข้าซะ
มันปั๊มน้อยไง
แสดงเออแสดงว่าหมู่เขาบ่เข้าโอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ เข้าอยู่
จอดนอกนั่นน่ะ
อืมบ่จอดในเพราะว่า บ่สงสัยหมอบอลมันอยู่ทางในอยู่แล้วมั้งพ่อใหญ่รัฐจอดนอก
เขามันเขาไดได้แค่สองคันเอง
เต็ม อืม จอดจอดนอกเข้าแอบอืม มันสิบ่ตันหน้าร้านเขาบ่ ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน
อันนั้นก็เขาก็บอกว่าจะจอดรถขวางหน้าห้างเขาได้ล่ะ
โอ้พักพักได้อยู่มั้งพักเอ้า
หืม
ไปจอดหน้าพักเนี่ยล่ะ
เอาลองแนมเบิ่งหามันเขาได้เยอะคัน แต่รถเขาหลายบ่รถ
ได้อยู่หรอกได้อยู่หรอกเขาไปจอดตรงนี้ติ น่าจะได้อยู่หรอกพี่น้องท่าน แต่ผู้ใหญ่รัฐเราบ่อยากเข้าไปไหนไปไปได้อยู่หรอกผู้ใหญ่ กว้างอยู่
คือรถแปดล้อเขามาจอดได้สองคันสามคัน
อืม อันนี้รถหกล้อเอ้าลองเบิ่ง
นี่ก็ได้นี่ ชั่วคราวนี่ขาวเหลือง
อืม จอดได้เขาเรื่องได้อยู่ มาแล้วครบทุกคันค่ะพี่น้อง อ่าลูกๆเซเว่นนะจ้าเซเว่น เซเว่นนะลูกเซเว่นแรกค่ะ เอาเปิดประตูกลางพี่ยัง มาเซเว่นปตท อ้าว ทางตกพี่น้องทางตก ปตทเอ้ยเซเว่นเซเว่นลูกเซเว่น อ่าเซเว่นแล้วพี่น้อง ไอ